สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาโหนกระแสพระหลวงปู่ทวด ในประเด็นที่ว่า ไม่เคยเห็นไม่เคยดูไม่เคยศึกษาไม่เคยรู้ ใช่ว่าจะไม่มี ซึ่งเป็นกระแสดราม่าของวงการ พระเครื่องกรณีเหรียญทองคำ มีคนพูดเอาคำพูดนี้ไปใช้ครับว่าไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้ใช่ว่าจะไม่มี อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ พระหลวงปู่ทวดสายวัง ประดับเพชรประดับพลอยเนื้อหยกคุณไม่เคยเห็นอย่าปรามาสดราม่าว่าไม่มีนะครับคนมีเขามีนะครับอันนี้นะครับ เป็นพระของรอเรนตัน รอเรนตันกับอาจารย์บอยเปิดศูนย์ตรวจสอบพระเครื่อง อยู่ที่แถวแถวกรมที่ดินบางบัวทองอำเภอบางบัวทองนะครับ ชื่อว่าศูนย์พระเครื่อง ศูนย์ตรวจสอบพระสยามสมเด็จนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกับรอเรนตันและอาจารย์บอยนะครับ พระหลวงปู่ทวด ยุคสมเด็จโต งานสายวัง ที่ผมกล้าพูดได้นะครับว่า ไม่เคยเห็นใช่ว่าจะไม่มี สวัสดีครับลอเรนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เหตุผลที่ผมไม่ยกมือสวัสดีผู้ชมนะครับ เพราะผู้ชมบางคน มาดราม่าปรามาสว่า ไม่มีช่องผมเล่นพระเก๊
อืม
อาจารย์บอลเราเล่นพระเก๊กันเปล่าวะ
ถามว่าเล่นพระเก๊ครับอยู่ที่มุมมองครับถ้าเก๊มันก็คงไม่เยอะขนาดนี้เอาหลักง่ายๆเก๊มันทำไมมันมีหลายเนื้อจังล่ะ หลายเนื้อหลายพิมพ์ หลักการเก๊มันไม่ใช่
คือพระสายวังเนี่ยนะครับถูกสบประมาท ถูกสายอะไร
ทั้งใส่ร้ายทั้งใส่ร้ายทั้งป้ายสีทั้งสบประมาททั้งด้อยค่า ครบทุกอย่าง
ทั้งด้อยค่าเซียนปัจจุบันยังด้อยค่าเลยนะครับ
ทั้งด้อยค่า ทั้งด้อยค่า
วันก่อนผมได้ยินนะครับ พระสมเด็จม้วน พระสมเด็จหลังภาษาจีนพระสมเด็จนั้นไม่มีแต่ทำไมพวกเรามีกัน
แต่พวกเรา มีกันหลายบ้านด้วยไม่ใช่มีบ้านเดียว
แล้ว
หลายๆบ้าน
คนสิงคโปร์ยังมี
ใช่คนสิงคโปร์ยังเก็บเลย
เฮ้ย ลอเรน
ครับ
คุณไม่เต็มหรือเปล่าถึงเก็บนี่ผมถามให้แล้วนะลอเรนไม่มีสติปัญญาหรือไม่มีการศึกษาอะไรเลยหรือกล้าเก็บ
นะโมโพธิสัตโธอคันติมายะอิติปะกาวา
เก็บเพราะความศรัทธาล้วนๆครับ
ศรัทธาเราต้องเข้าใจไม่ใช่ศรัทธาอย่างเดียวแล้วเก็บมาที่นี้มันจะมีปลอมที่ไหนล่ะต้องเข้าใจว่ามาจากไหนที่ไหนไม่ใช่เขียนไม่เป็นก็ปลอมปลอมอย่างนี้ก็ง่ายดิ อย่างนี้เราไม่เล่นดีกว่า เราต้องเข้าใจ นี่ของแท้มันของแท้
คือ งานปลอมพระตามนั้นนะครับเขาจะปลอมพระที่ขายได้เท่านั้น
ที่ขายได้แล้วก็เนื้อแบบเดียวกันที่ขายได้
ที่เขาความใจเข้าใจของเขาเนาะ
เขาเข้าใจอย่างนั้น
คือถ้าสมมติเล่นแบบนั้นผมไม่เข้าไปเพราะเล่นเข้าไปแล้วจะบอกเราก็รู้สึกของเราปลอมเพราะว่าไม่ผ่านเขาเขาบอกปลอมก็คือปลอม เราไม่เล่นแบบนั้นเราเล่นเองเราเข้าใจเองแท้เราก็ต้องเก็บ สักวันก็ต้องเป็นความจริงก็ต้องความจริง
ครับ
เออ
คือ
ทองแท้ไม่กลัวอะไร
ไอ้ที่คนไอ้เซียนพระคนหนึ่งนะครับที่ชอบพูดว่าร้านริมน้ำ
ไม่กลัวไฟ แล้ว
ไปถามให้ผมดูหน่อยนะครับมีหามาขาย มันเขาบอกว่าถ้ามีแบบนี้ผมซื้อ5 ล้าน มีแบบนี้ซื้อ ราคาที่ผมซื้อนะครับ
มันก็
เราเล่นเริ่มเก็บพระสายวังยังไง
ก็ชอบ สมเด็จโต
ชอบสมเด็จโตอะไรที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จโตเก็บหมด
ประมาณนั้นนะ
ประคำสมเด็จโตเมื่อกี้ก็มี
มี
อาจารย์ สมเด็จม้วนทำไมมันชอบปรามาสว่าไม่มีหรือมันพวกมันไม่มี
มีทำบอกมาให้
ก็ตรรกะของเขาเขาบอกว่ามีคนไปสร้างครับหลังไร่เรียน
อ๋อแล้วมันไม่ต้องมีเยอะแค่เส้นนี้ก็พอ
<laughs> ถูกไหม
เส้นนี้ก็พอ
เขาใช้ตรรกะนั้นเขาใช้คำพูด
ม้วนอ่ะนี่ก็ม้วนเหมือนกัน
แต่เขาไม่ได้
โทษที
มองถึงกระบวนการสร้าง
นะ นี่ก็ม้วนเหมือนกัน
และวิธีการสร้าง
คือถ้าคนปลอมพระนะครับเขาจะปลอมสิ่งที่ง่ายๆและขายได้
ใช่ครับ แล้วก็เป็นที่นิยมแล้วก็ง่ายในการที่จะคัดลอกหรือก๊อปปี้
ไม่มีใครปลอมสิ่งที่ขายไม่ได้
ใช่ครับเพราะว่าตลาดไม่ตอบรับ พอตลาดไม่ตอบรับเนี่ยมันปลอมมาก็ไร้ค่า
แบบนี้นะครับให้ฟรีคนยังถามแล้วถามอีก
ถ้าเป็นสมัยนู้นนะคือ
อาจจะ ช่างเอสห้วยแถลงยังบอกแล้ว ให้ฟรีเพื่อนยังถามเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่มีละ
พอ ไม่มีให้ฟรีแล้ว
ฟรีไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้นับเม็ดกันแล้ว
ครับ
นับเม็ดขายกันแล้วเพราะว่ามันถ้าคนรู้คนเข้าใจจะว่ารู้กลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่
อย่างพวกนี้เราเล่นไม่มีราคา
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ถ้า
อ๋อตอนนี้ไม่มีราคา
ตอนนี้ไม่มีราคา
เพราะว่า supply demand ไม่ใช่ของมีเยอะคุณเข้าใจอย่างน้อย
ครับ ใครเล่นเก็บนะครับเห็นที่เขาขายนะครับดูให้เป็นนิดนึงก็จะเห็น
เข้าใจอย่างน้อย
ดูให้ เข้าใจครับ
โอเค สรุปว่า นี่ของสมเด็จโต
ครับ
ต้องมีผงพุทธคุณ
ครับ
จบไหม
เดี๋ยววันหลังเราจะมาส่งไม่ใช่อันนี้ยังไม่ส่ง
โอเค
ไม่สอน
เดี๋ยวเราจะมาส่องสมเด็จม้วนกัน
ไม่ต้อง อะไรก็ว่าไป
วันนี้เราจะมาดูเนื้อโลหะ
ครับ
พิมพ์กรวดทั่วที่เป็นเนื้อโลหะ
ยุคสมเด็จโต
ที่มีการสร้างขึ้นในยุคสมเด็จโต
ครับ
นะครับว่ามีเนื้ออะไรบ้าง
ครับ
โดยสังเขปนะพอสังเขป
ครับ
แต่จริงๆมีมากกว่านี้อีก
ครับ
มีมากกว่านี้อีกเพราะว่าพระพิมพ์สมเด็จโตน่ะมีการสร้างขึ้นมาก่อน
ไอคนที่บอกว่าร้านริมน้ำนะครับ ไม่สามารถ
มีทอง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 
เดี๋ยว
มีสองใจเย็น
มา ระวังระวังระวังอย่าไปบีบแล้วทองหลุด
อ๋อ เนี่ย ไอคนที่บอกร้านริมน้ำนะครับ
นะ ทองหลุด
คุณไม่มีอุปกรณ์ในการแกะที่ร้านริมน้ำนะครับ ไอร้านริมน้ำที่คุณพูดนะครับยางเก่งทำพระเนื้อผงได้เท่านั้น ไม่มีอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีปัญญาทำ
หลักความเป็นจริงครับหลักความเป็นจริงเพราะว่าพวกนี้มันต้องลงทุนเยอะ
ครับ
ถ้าทุกคนบอกเอาเป็นแค่แก้วแก้วก็ต้องลงทุนถูกไหมครับแล้วก็งานประดับ
ถ้าเป็นแก้วนะครับต้องใช้ความร้อนในการหลอม
ก็ต้องใช้ความร้อน
คุณไม่สามารถตั้งโรงงานริมน้ำได้ นี่นะครับ นี่
ไปเอางานง่ายๆของงานริมน้ำมาก็ยากละ
ครับ
นะครับ
โอ้ย
ดูหน้าก็ไม่เหมือนกันทุกองค์ก็ไม่เหมือนกัน
แล้วเรา วิเคราะห์ เข้าไปอีกเขามีทองแปะ มีทองคำแปะ
ทองคำแท้อีก
ทองคำแท้อีกเพราะเดี๋ยวนี้มันตรวจสอบได้นะมันตรวจสอบได้ทุกเนื้อทุกเนื้อแร่ธาตุที่อยู่ในนั้น
ทองคำนะครับสามารถตรวจสอบได้นะครับว่าเป็นทองคำเก่าหรือทองคำใหม่ทองคำประมาณพ.ศ.ไหน
นะครับเป็นทองคำยุคไหน
ครับอย่างกับหลวงปู่ทวดเนี่ยหลวงปู่ทวดที่มีปัญหากันเนี่ยถ้าตรวจทองคำนี่จบเลย
เป็นทองคำโบราณหรือเปล่า ครับ ถ้าตรวจค่าของทองคำและอ่านในรูปแบบของการเอ็กซเรย์หรือว่าเอ็กซเรย์ XRF เนี่ย เราจะสามารถบอกได้ว่าทองคำเนี่ยเป็นทองคำยุคไหน
คือถ้าเป็นทองคำแต่ละยุคนะครับถ้าคุณไปสมาคมค้าทองไทยนะครับส่วนผสมมันไม่เหมือนกัน
ใช่ครับส่วนผสมของแร่ธาตุที่อยู่ในนั้นไม่เหมือนกัน
แล้วก็ถ้าคุณไปถามโรงปั๊ม เขาจะผสมอะไรที่แตกต่างกันเพื่อให้ได้ความมันวาวหรือความแข็งมากขึ้น
สูตรเนี่ยครับสูตรของแต่ละยุคแต่ละสมัยมันก็มีสูตรที่ตกทอดมาไม่เท่ากัน
ครับ
ไม่เหมือนกันเพราะมันเป็นการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆมันก็จะมีสูตรที่จากการผสมโลหะที่แตกต่างกัน
ครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูครับเนื้อโลหะมีกี่ขีดพิมพ์ครับเราเล่น
โอ้มีมากกว่านี้นะแต่ว่า เอาแค่นี้พอ
ครับ
10 กว่าพิมพ์
มี10กว่าพิมพ์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูครับ
10 กว่าแบบ10 กว่าแบบว่าดีกว่า
10 กว่า
10
10กว่า
แบบ
กว่าแบบ
แบบดีกว่า
เพราะส่วนมากก็ท่านจะทำเป็นพิมพ์ใหญ่
ครับ
นะครับเป็นจะทำเป็นพิมพ์ใหญ่เพราะว่าพระพิมพ์หลวงปู่ทวดเนี่ยไม่ได้มีพิมพ์
คือเราจะ เอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้
เฉพาะ
ครับ
เอาแบบนี้คือของดูง่ายๆนะ หน้าตาถ้าเราดูแบบสมัยนี้คือคล้ายๆปี หลังหนังสือ
ครับ
08
คล้ายๆหลังหนังสือนะคล้ายๆหลังหนังสือแต่ว่าข้างหลังเห็นไหมมีสมเด็จโต
มีสมเด็จโต
มีสมเด็จโตแล้วจำไว้นะ สมเด็จโตแบบนี้ถ้าเราศึกษาดีๆมีแบบนี้ไม่มีปลอม เพราะว่านี้ปั๊มจากวัง
ครับ
ปั๊มจากวังอย่างเดียวเลยไม่มีทางบอกว่าปั๊มจากที่อื่นหรือสั่งจากที่ต่างประเทศแล้วปั๊มกลับมา
ครับ
นี่คือเป็นไปได้นะแล้วนี่ตรงนี้เราไม่รู้เราแค่สันนิษฐานเราดู
อาจารย์บอยเราดูยังไงอย่างนี้
เรา ดูกลุ่มของการเหี่ยวย่นของยางรักก่อนเป็นหลัก
เฮ้ยเปิดไฟก็ได้เปิดไฟก็ได้เราเล่น
ดีกว่าไหม
ดีกว่า
ไม่เปิดไฟดีกว่าเราจะเห็นหน้าอาจารย์บอยขาวหน่อย ตอนนี้เราเห็นเมื่อกี้นี้หน้าอาจารย์บอยดำไปนิดนึง
กูมาอยู่กับลูกหลานมาอยู่เป็นกำลังใจเอาขอให้โชคดี
ค่อยยังชั่วหน่อย ที่เราเห็นนี่อะไรอาจารย์บอย
เนื้อพระที่เป็นกระแสโลหะหล่อโบราณ
ขอให้ปลอดภัยมีเงินใช้อย่าได้ขาดมือนะลูกหลานเด้อขอให้อายุวันโนสุขังพลังทั่วหน้าเถ
รูปแบบของกระแสโลหะหล่อโบราณเป็นเกล็ดอยู่แล้วเราเข้าใจกันอยู่แล้วใช่ไหมครับเราเรียนิรู้กันอยู่มาเสมอ
ด
แต่สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือพวกกลุ่มยางชาติ ยางชาติจะแห้งซึมสภาพ
ครับ
แห้งเหี่ยวชาติพวกนี้เป็นชาตินำเข้ามีสีที่สด มากกว่าชาติในยุคปัจจุบัน
ครับ
ชาติในยุคปัจจุบันมีไหมมีนะครับแต่สีเขาจะไม่สดขนาดนี้ แล้วก็ความแห้งของเนื้อพระหรือว่าความแห้งของยางชาติพวกนี้มันจะแห้งไม่เท่ากัน
ครับ ครับ
ไม่เท่ากัน การหลุดร่อนของ รักเนี่ย ก็หลุดร่อนเป็นมิติ เนื้อไม่เรียบตึง
ครับ
เนื้อจะเหี่ยวย่นเป็นเกล็ดเล็กๆเป็นเกล็ดเล็กๆถ้าเราดูดีๆนะครับในกลุ่มของยางรักจะมี
เป็นแคลไซต์
กลุ่มทั้งมีทั้งแคลไซต์นะครับแล้วก็มีส่วนผสมของเหล็กไหลไพดำด้วย
อืม
เหล็กไหลไพดำมันมีเป็นส่วนผสมที่อยู่ในเนื้อหาของพระอยู่แล้วแต่พอเขาไปได้ยางรักซึ่งมีความมันวาว มันจะไปแสดงถึงเขาเรียกว่าความพิเศษ เงาขึ้น แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีมาผสมอยู่ในยางรักด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้เราตอบโจทย์ถาม ตั้งโจทย์ถามนะครับ ถ้าเราเห็นเนื้อลักษณะอย่างเงี้ยถ้าเราขยายไปแล้วเนี่ย คนที่บอกว่าทำเลียนแบบขึ้นมาใหม่เนี่ย ช่วยอธิบายทีว่า มิติแบบเพศนี้มันเป็นกระแสโลหะแบบไหน
ครับ
นะครับมีส่วนของส่วนผสมอะไรบ้าง นะครับแต่วิทยาศาสตร์สามารถเข้าไปแยกได้ว่ามีสัดส่วนอะไรผสมอยู่ในนั้นบ้างถ้าเราเข้าเครื่องเอ็กซเรย์หรือว่า XRF นะครับเราก็จะดูแร่ธาตุที่ประกอบอยู่ในนั้น แล้วก็ประมวลเหตุและผลของแร่ธาตุที่ประกอบอยู่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง ที่ลอเรนบอกได้ว่าเป็นเนื้อโลหะพวกนี้ถ้าแท้จะเจอแล้วแท้เลย
ครับ
นะครับเจอแล้วแท้เลยเพราะอะไรครับเพราะว่า ส่วนนี้ เป็นส่วนผสมของเนื้อพระหรือว่าการที่กระแสโลหะหล่อแบบโบราณเช่นเดียวกัน
ครับ
อาจจะมีการนำเข้ามาจากภายนอกต่างประเทศที่มีการนำสั่งเข้ามาก็ได้หรือเกิดจากการที่หล่อในรูปแบบของการหล่อในวังหน้าก็ได้เพราะสัดส่วนพวกนี้เป็นไปได้หมดเป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่านะว่าเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้บันทึกถึงวิธีการสร้างของตรงนี้ไว้
องค์นี้ผมเคยมันหลุดออกมาแล้วให้เพื่อนเอาไปละ ข้างหลังจะเขียนว่า โต
ครับ
แล้วก็มียันตัวหน้ากับตัวอุ รวมด้วยกัน
ครับ
หน้าอุรวมด้วยกันข้างหลังนะแต่ต้อง
ด้านหลังสมเด็จต้องหลุดต้องหลุดต้องหลุด
ด้านหลังสมเด็จต้องหลุดแล้วต้องเข้าใจนะตัวคานเรียกว่าคานใช่ไหม
ใช่ครับ
มันติดแน่นนะเราต้องเอา
ข้างข้าง
กระดาษทรายข้างแล้วแต่กระดาษทรายค่อยๆถูจนหาย
ข้าง ค่อยๆถู ค่อยๆดู
ไม่ได้ง่ายๆ ผ้าเก่าเห็นไหม
เก่าไหมครับเนี่ยเก่าครับ
เก่ามากๆ
เก่ามากๆแล้วในเนื้อพระน่ะถ้าเราดูให้ดีมันจะมีกระแสของพวกกลุ่มมวลสารศักดิ์สิทธิ์ผสมอยู่ด้วย แต่ส่วนพวกนี้เป็นสัดส่วนของความมันวาวถ้าเราดูจากความมันวาวพวกนี้มันเป็นโลหะนำเข้าถูกไหมเป็นโลหะนำเข้าที่ได้มาจากการ
นั่นนะ
ซื้อ ไม่ได้เราบ้านเราไม่ได้ถลุงเอง
นะ แบบนี้ผมแค่มีองค์เดียวเองนะมีใหญ่มีเล็ก
อันนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มเชิงพิมพ์ของ 08 08เหมือนกัน
และก็เหมือนกัน
ครับ
ใช้คล้ายๆราง
หลังตัวหนังสือ
อาจารย์บอยปรับ
หนังสือ คล้ายๆรางหนังสือ
ยังไม่ได้เอาเข้าครับ
ไม่ใช่ ให้อย่าให้ว่างมาหน้าเกาะหน้าจอเดี๋ยว
เอาครับไป
นะ นะ
มันยังไม่ได้เอาเครื่องเข้าเอากล้องพระ
ครับ
นะนี่ท่าน
เข้า
ครับ
เนี่ย
นะ
พระที่มีการสร้างอยู่มิติเดียวกันมันก็เขาก็จะเหี่ยวย่นคล้ายคลึงกันคล้ายคลึงกันซึ่งเป็นพวกนี้มันเป็นมิติที่
สว่างเกิน
อะไรนะ เขาเรียกว่า มันปลอมไม่ได้นะถ้าเราปลอมเนี่ยมิติมันจะเปลี่ยนไปมันจะเพี้ยน มันรูปแบบมันจะเพี้ยนโครงสร้างของเนื้อพระมันจะเพี้ยนไปทั้งหมด
ครับ
มันจะเพี้ยนไปทั้งหมด
ดูเนื้อเนี่ยเนื้อความเก่า
ความเก่ามาเป็นหลัก โลหะเนี่ยเป็นเราดูวิถีของโลหะให้เป็นหลักเพราะว่าวิถีโลหะหล่อโบราณเนี่ยเป็นสัดส่วนที่เรียกว่าสูตรเฉพาะตัว
ครับ
สูตรเฉพาะตัวสูตรเฉพาะโรงงาน
ครับ
สูตรจากเฉพาะการวิธีการหล่อ แต่ละกลุ่มช่างนั้นจะมีความแตกต่างกันเดี๋ยวผมดูให้ดูข้างหลังนิดนึงครับ
ครับ
เหมือนกัน
ที่บอกว่าหลิวหลี่หลิวหลี่หลิวหลี่เนี่ย
คืออะไร
นี่ไม่ใช่ริวลีนี่หยกนี่หยกนี่หยกโอ้ยยุงเยอะ
หลิว ใช่ไหม หยกเลือหลิวหลี่ ขออนุญาตดูก่อน
<laughs> ตียุง
อ๋อนี่
นี่ไม่ใช่นี่หยกนี่หยก
อ๋อนี่หยกครับนี่หยก
นี่หยกนี่ไม่ใช่ริวลีนี่หยก
ไม่ใช่หลิวหลี่ นึกว่านั่นก็คืออยู่ในกลุ่มของหยกหยกใสหยกใสเขาเรียกว่าหยกใสที่มันอยู่ในกลุ่มของตระกูลหยกสีเขียวนะ
ครับ
เนื้อพระพวกนี้จะมีรายละเอียดของส่วนผสม ไม่เยอะเท่ากับเนื้อพระผงเพราะว่าเนื้อโลหะพวกนี้ นะเราสันนิษฐานว่าหนึ่งน่าจะเป็นโลหะนำเข้านะ ที่หลอมมาจากภายนอกหรือว่าเป็นโลหะที่หลอมเฉพาะกลุ่มเฉพาะกลุ่ม
ในอดีตนะครับคุณอย่าคิดว่าเมืองไทยจะมีโลหะนะครับ
มีครับถามว่าโลหะไทยมีโลหะไหมมีแต่กรรมวิธีการหล่อหลอม
มี
ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่เก่งพอยังไม่เก่งพอเราหล่อเราตีดาบได้ไหมเราตีดาบได้แต่เราตีขึ้นรูปให้เป็นรูปของรูปพระแบบที่เป็นปัจจุบันนี้ไม่ได้นะครับ
ครับ
เรามาดูองค์นี้ฮะใช้ ใช้คือว่าเหล็กไหล ดูดเหล็กได้
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าธาตุกายสิทธิ์นะครับธาตุกายสิทธิ์ธาตุกายสิทธิ์เกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุ
ทากายสิทธิ์
ครับ
ในยุคนั้นมีแร่ของถ้าเรา กลุ่มหินแร่พวกนี้มันจะมีอยู่ใน ธรรมชาติ
ครับ
ค่อนข้างเยอะพวกแร่เฮมาไทต์แมกนีไทต์พวกนี้
ครับ
มันจะมีคุณสมบัติเพื่อเรามาหล่อหลอมแล้วเนี่ย มันจะมีโครงสร้างของความการดูดแม่เหล็กติด
ครับ
มันไม่ทิ้งคุณสมบัติเดิม
ครับ
คุณสมบัติเดิมไม่ได้ทิ้งไป มันมาอยู่ในเนื้อพระนะครับ รูปแบบของเนื้อพระนะถ้าเราขยายไปแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นรูปแบบของกระแสโลหะ เหมือนกันคล้ายคลึงกันแต่ความหนาแน่นของโลหะนั้นมีความหนาแน่นที่น้อยกว่า
ครับ ครับ
นะครับ
เป็นตีเส้นเส้นเส้นเป็น
จะมันลายเส้นเหมือนกัน
อะไรเส้นโอเค
ลายเส้นเหมือนกัน บางคนบางท่านอยากให้ทุกท่านได้เรียนรู้ก็คือการดูที่แผ่นทอง บางองค์มีแผ่นทองนะครับแผ่นทองพวกนี้เป็นแผ่นทองโบราณจริงหรือเปล่า แล้วเป็นกระแสของทองคำแบบรูปแบบของทองคำรัตนะหรือไม่
ครับ
นะครับทองนั้นเป็นทองลักษณะของทองเหล่าโบราณจะมีลายเส้นเดียวกับคล้ายๆกับเนื้อของเนื้อพระ
ครับ
ลายเส้นของโลหะที่เป็นรูปแบบของการหล่อโบราณทิ้งร่องรอยของความเหี่ยวย่นนะครับความเหี่ยวย่นในเนื้อพระในเนื้อของแผ่นทองนี้ รูปแบบของกระแสของทองคำ กระแสของทองคำนั้นสอดแทรกอยู่ในอนูของเนื้อเขา นะเนื้อของแผ่นทองเองเลย และจุดของทองรัตนะครับ คราบทองรัตนะเนี่ยเป็นคราบทองของสนิมทองสีออกส้ม ถ้าเราดูทองเป็นดู รักเป็น วัตถุชนิดที่เรานำมาตรวจสอบนี้ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องรุ่นไหน
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นอยู่ในยุคสมเด็จโตเราก็จะแยกแยะได้ว่ากลุ่มนี้มีการสร้างขึ้นอยู่ในยุคของสมเด็จโตนะ แล้วเรามาดูเนื้อเมฆพัด
เมกะพัดนี้
เนื้อเมฆพัด
แม่เหล็กไม่ดิด ไม่ติด
ไม่ติด
แม่เหล็กจะไม่ติดเป็นสีเดียวกันกับแม่กับเมีย
นะไม่ติดไม่ติดไม่ติด อันนี้เมกะพัดอันนั้นเมกะสิทธิ์
สีเดียวกันกับแม่อันนี้นินติดเหล็ก
เป็นเมกะสิทธิ์ อันนี้เหล็ก
อันนี้นินติดเหล็ก
คือใครมองว่าเนื้อเนี่ยอาจจะมองเป็นเก๊เลยแต่ถ้าสายวัง สายวิทย์เล่น
ของแท้
จริงๆแล้วนะครับคือของพวกนี้
หายากนะ
ต้อง ทำความเข้าใจก่อนเมฆพัดเมฆสิทธิ์ปัจจุบันนี้ทำได้ไม่กี่วัด
ครับ
ปัจจุบันนี้ทำได้ไม่กี่วัด ที่มีมวลสารหรือว่าการหลอมอย่างนี้ได้เกิดขึ้น
ครับ
เมฆพัดเมฆสิทธิ์คือการนำโลหะทั้ง9ชนิด
ครับ
โดยการเพิ่มทองคำหรือว่าเงินเข้าไปเพิ่มเติม เร่งอุณหภูมิไฟทำให้เกิดการเผาไหม้ที่รุนแรงมากขึ้นนะครับหรือบางคนบางท่านก็บอกว่าใช้กสิณไฟในการหุง
ไม่อีกเรื่องหนึ่ง ต้องถามว่าคุณที่เก็บพระอย่างนี้เขาห่วงไหม
โอ้
ผมห่วงนะไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่ได้บอกว่า
ต้องบอกว่า
แท้ไม่แท้อย่างเดียวนะเราห่วงนะ
ผมต้องบอกว่า ต้องใช้คำว่าไม่อาจจะไม่สุภาพนะครับโคตรหวง
เออ
เรา
เพราะมันหายาก
หายาก
นะครับโคตรหวงเพราะว่าเนื้อโลหะประเภทนี้เขาเรียกว่าโลหะกายสิทธิ์เป็นโลหะที่มีคุณค่าทางจิตใจนะครับกว่าจะหาได้สักองค์หนึ่งเนี่ยไม่ใช่ง่าย
ไม่ง่ายๆนะ
ไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ง่าย
ไม่ว่าพระอะไรก็แล้วแต่ถ้าต้องเก่าอย่างนี้นะไม่ใช่พระใหม่ๆใหม่ๆผมก็ไม่เอา
ใหม่ๆเราก็ดูออกครับ
หาไม่ได้อยู่เลย
ใหม่ๆเราก็ดูออกถ้าคนบอกว่าพระนี่เป็นพระใหม่ดูทำเป็นแม่เหล็กเหมือนเด็กสมัยเล่นเนี่ยเด็กสมัยแม่เหล็กของเด็กเล่นไม่ใช่ครับเพราะเราสั่งส่องเข้าไปแล้ว
หาไม่ได้ ถ้าเราดูเราส่องเข้าไปเรา ดูกายภาพดูออกครับ
ดูกายภาพดูเกณฑ์โลหะก็รู้เรื่อง
ดูรูปร่างดูออกครับ
เราก็รู้เรื่องครับ
ดูออก
แล้วในเนื้อโลหะ
ของใหม่ถ่ายมาได้
มันทำไม่ได้นะครับแล้วก็มีส่วนผสมของ
ทำไม่ได้ ดูดิความธรรมชาติ
โลหะหลากชนิดเห็นไหมความหลากชนิดของโลหะนั้นถ้าเราดูเนี่ย
การล้อม
มันจะเป็นเหมือนกันที่เนื้อเป็นปีกแมงทับ เหี่ยวย่น เป็นธรรมชาติ
ครับ
ยุบยับย่นธรรมชาติเหมือนกันกับเนื้อหลองเนื้อคล้ายคลึงกับเนื้อที่เป็นเนื้อผง นะ
คืออาจารย์ว่าในสายวิทยาศาสตร์เนี่ยถ้าเราเรียนรู้เนื้อโลหะเราจะดูได้ทุกเนื้อได้ทุกเกจิ
อย่างนี้แหละ
ก็จะเป็นจุดเริ่มต้น
อ่า
ถ้าเราดูเนื้อ พระสายวังของสมเด็จก่อน
อ่า
คือการจุดเริ่มต้นเขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นที่จะเปิดประตูไปดูพระองค์อื่น
อ่า ครับ
ที่เป็นเนื้ออื่นที่เป็นเนื้อโลหะ
ครับ
เพราะว่าเนื้อโลหะของสมเด็จโตเป็นการสร้างก่อน
ครับ
ทุกยุคทุกสมัยจนมาถึงพระเกจิรุ่นอื่นๆที่ต่อลำดับต่อมานะเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าโลหะในแต่ละปีแต่ละยุคนั้นมันต่างกัน
อืม ครับ ครับ
แล้วมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ
ครับ
นะ
นะครับ
องค์ตัวนี้องค์นี้นะครับไม่ติดเหมือนกัน แต่เหมือนเตารีด
พิมพ์เตารีด
เหมือนพิมพ์เตารีดแต่ด้านหลังเนี่ยเหมือนกันมีช็อป
ก็ม
มี
ี
กันตา
ตอก
ต่อตา
โค้ดนะครับ
ต่อโค้ด
ตอกโค้ดคล้ายๆกับ
เฉลิมพร
เหมือนกับคล้ายๆกับ05แต่อายุเขามากกว่า
ครับ
แต่ว่าต่อโค้ด
ครับ
ตอกโค้ดเหมือนกันใช่ครับใช่
เฉลิมพรใช่ไหม หมายถึงอะไรทำไมมีต่อโค้ดตอนนั้น
มีอาจจะมีตระกูลของท่านนะครับ
ตระกูลเก่า
ตระกูล เก่า
สร้างถวายหรือคืองานสายวังนะครับ
สายวาง ดูดิ
งานสายวังเราเข้าใจก่อนครับประวัติศาสตร์คือการร่วมกันสร้างพระเครื่องเพื่อบรรจุพระธาตุ ต่างๆทั่วราชอาณาจักรเป็นพุทธบูชากับยุคนั้นเป็นยุคที่มีความเฟื่องฟูในพระบวรพุทธศาสนาที่สุดนะครับเยอะมากในยุคนั้นก็มีการสร้างพระเยอะมากหลายตระกูลหลายตระกูลหลายสกุล
ในช่วงนั้นนะครับการสร้างวัดก็เยอะนะครับวัดในเกิดในยุคร
ก็เยอะครับ ยุครสี่
สองรสองรสามรสามรสี่เนี่ย
ก็เยอะนะครับ
ครับครับ
ในยุคนั้นก็มีการสร้างพระเกิดขึ้นเยอะใช่ไหม
ครับ
เรามีพระป่ามีวัดประจำตระกูลแต่ละตระกูลเนี่ยเขาก็จะสร้างพระเพื่อไปบรรจุในแต่ละตระกูลของตัวเองเพื่อเป็นการเสริมสร้างสิริมงคล
ครับ อาจารย์ที่รอยที่เห็นคือรอยอะไรเนี่ย
ร่องรอยพวกนี้เป็นร่องรอยของชาติแล้วก็ทอง
ครับ ครับ
ชาติเป็นลักษณะของชาติสีแดงที่เป็นชาติจีน เป็นชาตินำเข้าที่ไม่ใช่ชาติที่อยู่ในยุคใหม่ ไม่ใช่สี
ครับ
นะครับมันเป็นผงหินสีที่ผสมกับน้ำมันรัก
ครับ
ยางรักแล้วก็มาผสมทาในเนื้อพระเพื่อเป็นการบอกสถานะของการสร้างโดยกลุ่มของช่างวังใหม่
เนี่ยพวกนี้จะมีผงพุทธคุณ
ครับ
พวกนี้ผสมครับมีการผสมแล้วก็มีการโรยอยู่ในเนื้อของผงพุทธคุณที่ผสมอยู่แต่จะติดชัดเจนหรือไม่ชัดเจนอีกเรื่องนึง
ครับ
เนี่ยพวกนี้ก็ใช่
ครับ
พวกนี้ก็ใช่
เพราะว่าพระพวกนี้พอช่างเสร็จแล้วก็เอานำไปแจกจ่ายบางที่ก็เอาไปเป็นเก็บเข้ากรุนะเก็บเข้ากรุ
ครับ
แล้วกระแสโลหะคล้ายคลึงกันเห็นไหมครับลักษณะของกระแสโลหะที่เป็นเกล็ดเล็กๆเกล็ดกระดี่เล็กๆเกล็ดกระดี่เกล็ดพิมพ์สีเล็กๆคือกระบวนการพวกนี้หนีไม่ออกจากการวิเคราะห์
ครับ
แต่ถ้าเราอีกหน่อยถ้าเราอยากได้มากกว่าเดิมเราก็เข้าเครื่อง X-ray XRF
ครับ
เพื่อวิเคราะห์โครงสร้างของธาตุที่ประกอบ
แต่อันนี้นะครับเราไม่ได้วิเคราะห์ให้ดูนะครับเราวิเคราะห์ไว้ก่อน
นะ
เราวิเคราะห์ไว้บ้าง
หน้านี้หมดแล้ว
ตรงนี้ไม่ติดนะพิมพ์ก็คนละพิมพ์ข้าง
แล้ว
ครับ
หลังจะมี หินสีแดง
หินแดงแต่นี่เป็นพวกอัญมณีแดง
หินแดง อย่างมัน
ครับ
หรือว่าหยกแดง
นี้อาจจะหยกแดงหยกแดง
อาจจะเป็นหยกแดงก็ได้
นะ
คือพระสายวังเนี่ยน่าเล่น
โอ้
นะมาคือเล่นไม่จบ
คนละพิมพ์เลยถ้ามาเทียบเลยคนละหน้าเลยทุกองค์เลยคนละ
คือจริง พระสายวังนะครับเขามีเสน่ห์
นี่
ถ้าคนเข้าใจนะครับเขามีเสน่ห์
สวยป่ะ
เนื้อ ก็คนละแบบเนื้อก็คนละสูตรเห็นไหมครับพอเราเปลี่ยนองค์ไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนเนื้อไปแล้วเนี่ยเนื้อก็คนละสูตร
ครับ
พอคนละสูตรแล้วความสวยงามก็เกิดขึ้นจากการมุมมอง
ครับ
คนมองของเก่าถูกไหมครับคนมองของเก่าก็จะมองทั้งเนื้อแล้วก็พิมพ์ พิมพ์ที่อาจจะคล้ายคลึงกันแต่เนื้ออาจจะไม่เหมือนกันส่วนผสมของเนื้อเปลี่ยนไปพอส่วนผสมของเนื้อนั้นเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย โครงสร้างต่างๆหรือว่าการเกี่ยวเรื่องต่างๆมันก็จะละไม้คล้ายคลึง
ครับ
ของเก่า
เนี่ยเก่าไหมครับเนี่ย
เก่ามาก
รูปแบบของพระหล่อแบบโบราณเก่าเนี่ยเขาจะตกเป็นเกล็ดเล็กๆเป็นผลึกเล็กๆมีผงพุทธคุณเห็นไหมครับผงพุทธคุณที่โรยอยู่ด้านบนขององค์พระ
ดูดิตะแกรงดูดิ การหล่อโบราณ
เนี่ยพอเราได้ข้อมูลของการดูลายตามุ้ง เราจะไปนึกถึงพระหลวงพ่อเงินถูกไหมครับ
อ่า
ทุกคนจะสอนให้ดูลายตามุ้ง ลายตามุ้งนั้นเกิดจากการที่พระนั้นหลอมในวัดถูกไหมครับ
ครับ
แต่อันนี้เราสันนิษฐานได้เลยว่ามีลายตามุ้งเกิดขึ้นมีลวดลายของกระแสโลหะที่ไม่เรียบตึงอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นพระที่มีการหลอมในโรงงานที่มีการจัดทำขึ้น เราสันนิษฐานได้ว่าน่าจะเป็นของวังหน้า
ดูข้างหลังดิมีหินอะไร
ไอคนบอกว่าเป็นเม็ดพลาสติกนะครับ
เออ
เราแยกเป็นนะครับ
เดี๋ยวให้ดูครับ
นี่
กินข้าวนะครับ
เดี๋ยวให้ดู เนี่ย
มันมีหลายคนนะครับ บอกว่าเฮ้ยเราเอาเม็ดพลาสติกมาติด
นี่ นี่เป็นแคลไซต์นะครับ
นี่เป็นแคลไซต์นะครับ แล้วดูในตัวของเม็ดหินเนี่ยเราจะเห็นลายเส้นหมาหินตัวครับเป็นแสงให้ดูนิดนึงครับ
ครับ
ครับ
ลายเส้นหมาหินที่อยู่ด้านใน
ครับ
เรามองเป็นสองมิติ
ครับ
นะครับเรามองให้เป็นสองมิติคือมิติที่หนึ่งคือชั้นด้านบน
ครับ
มิติที่สองคือชั้นด้านล่าง
ครับ
ชั้นด้านล่างก็คือลายเส้นหมาหินที่ปรากฏอยู่ในเนื้อหาของโลหะ
สวัสดีครับ
ครับ
ไอ้ของหินนะของหิน
คือแต่เทพแต่เทพทำงานอยู่นะครับ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มของการวิเคราะห์ถึงโครงสร้างของเนื้อหิน
ครับ
อาจารย์บอยทำงานอยู่ทำงานอยู่เดี๋ยวโทรกลับนะครับขอบคุณครับ
เนื้อหินโบราณนะครับ ลักษณะของเนื้อหินโบราณที่มีการเหี่ยวแห้งตามสภาพของเขานะ
ครับ
มาได้นะครับมาได้
อืม
เราอยู่